สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในคาบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการบวกไปใช่ไหมคะ ซึ่งการบวกของเราก็จะเป็นเรื่อง การบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 10 20 30 จนถึงจำนวน 90 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ครั้งที่แล้ว ครูฝนหวังว่าเด็กๆจะยังจำได้อยู่นะคะมาดูกันค่ะ การบวกจำนวน 2 หลักกับจำนวน 10 20 30 จนถึง 90 นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ หนูดีมีเงินอยู่ 24 บาท คุณแม่ให้มาอีก 20 บาทค่ะ หนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ทบทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบค่ะ หนูดีมีเงินอยู่ 24 บาท คุณแม่ให้มาอีก 20 บาทค่ะ หนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ หนูดีนะคะ มีเงิน 24 บาทนะคะ คุณแม่ให้มาเพิ่มอีก 20 บาทค่ะ เราก็จะมาดูวิธีที่1นะคะ ก็คือการกระจายนะคะ ก็คือเลขที่หนูดีมีเงินนะคะ บวกกับที่แม่เพิ่มมาให้นะคะ เราก็จะมากระจายอันแรกก่อนนะคะ ก็คือ 24 ใช่ไหมคะ 2นะคะ เอาคุณครูกระจายหลัก 10 ก่อนนะคะ 2 อยู่ในหลัก 10 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 20 นะคะ ต่อมาค่ะหลักหน่วยค่ะ 4 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 นะคะ ส่วน 20 ตัวนี้นะคะ เราก็ดึงมาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็คือบรรทัดนี้นะลูก คือเราก็จะมาจัดกลุ่มนะคะ กลุ่มที่มีหลักเท่ากันนะคะ ก็คือ 20 กับ 20 เพราะว่ามี 2 หลักเท่ากันนะคะ ก็จะเอามาจัดกลุ่มด้วยกันแล้วก็ใส่วงเล็บไว้เลยนะคะ ส่วนตัวที่มีหลักเดียวก็ดึงลงมาเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ก็เอาในวงเล็บบวกกันก่อนนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ อันไหนอยู่วงเล็บให้ทำเป็นอันดับแรกนะคะ ดังนั้นเราจะมาทำในวงเล็บกันก่อนค่ะ ก็คือ 20 บวก 20 ได้ 40 นั่นเองค่ะ 4 เราก็ตามลงมาเหมือนเดิมนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือเอา 40 บวก 4 นะคะ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆเอาเลขมากที่สุดไว้ในใจ นั่นก็คือเลข 40 ใช่ไหมคะ นับชูขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ นับพร้อมกันนะคะ 40 แล้ว 41 42 43 แล้วก็ 44 นะคะ นี่ก็คือคำตอบนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีที่2ค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูวิธีที่2นะคะ ซึ่งเป็นการบวกในแนวตั้งนั่นเองค่ะ โจทย์ของเรานะคะก็จะใช้โจทย์ของข้อในรูปกระจายเมื่อกี้นะคะ ซึ่งหนูดีมีเงินอยู่ 24 บาทค่ะ คุณแม่ให้มาเพิ่มเท่าไหร่คะ 20 บาทนะคะ เราก็จะมาทำวิธีบวกในแนวตั้งกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เอาเงินของหนูดีมาตั้งเป็นโจทย์ตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ 24 ใช่ไหมคะ มีหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ แยกหน่วยให้ชัดเจน ต่อมาค่ะ คุณแม่ให้เพิ่มอีก 20 บาทนะคะ เด็กๆก็นำเลข 20 นี้นะคะ มาใส่ให้ตรงตามหลักนะคะ หลัก 10 ก็อยู่หลัก 10 นะคะ หลักหน่วยก็ต้องอยู่คู่กับหลักหน่วย ทีนี้เมื่อตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วนะคะ เราก็จะทำการบวกนะคะ ซึ่งการบวกนะคะ เราจะบวกในหลักหน่วยก่อนนั่นเองค่ะ หลักหน่วยของเราคือ 4 กับ 0 นะคะ 4 บวก 0 ก็ได้ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อหลักหน่วยเสร็จนะคะ เราก็จะมาบวกในหลัก 10 นะคะ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 24 บวก 20 ได้เท่าไหร่คะ 44 นั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆอย่าลืมนำโจทย์ปัญหาที่เขาถามนะคะ มายกมาแล้วก็ตอบด้วยนะคะ คือหนูดีมีเงินทั้งหมด 44 บาทตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เมื่อเรานะคะทบทวนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ คล้ายๆกับเรื่องที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ แต่ตัวเลขก็จะมีความแตกต่างกันมากขึ้นนะคะ แต่วิธีการของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้โจทย์เดิมนะคะ ก็จะเปลี่ยนตัวเลขบ้างนิดหน่อยนะคะเด็กๆมาดูกันค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะมาดูโจทย์กันค่ะ หนูดีมีเงิน 44 บาทนะคะ คุณพ่อให้มา 35 บาทนะคะ เขาถามว่าหนูดีมีเงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองค่ะ นี่คือโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้มานะคะ เรามาทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบค่ะ หนูดีมีเงิน 44 บาทนะคะ คุณพ่อให้อีก 35 บาทนะคะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 44 บวก 35 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเรามาดูวิธีแรกค่ะ ก็จะเป็นการบวกในรูปกระจายนะคะ ในแนวตั้งนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะ โจทย์ของเรากำหนดคือ 44 กับ 35 นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะเขียนแนวตั้งคือ 34 บวกด้วย 35 นะคะ แล้วบรรทัดข้างๆ 44 นะคะ เราก็จะเขียนเท่ากับโดยแยกกระจายของเลข 44 นะคะ เรามาแยกในหลัก 10 กันก่อนค่ะ 4 ตัวแรกนะคะ อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 นะคะ ต่อมาค่ะ 4 ตัวที่ 2 นะคะ อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแยก 35 นะคะ ซึ่งเราจะแยกในหลัก 10 ก่อนนะคะ ซึ่ง 3 นะคะ ของเราอยู่ในหลัก 10 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 30 นะคะ ต่อมาค่ะ แยก 5 นะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เราจะมาทำทั้งสองฝั่งนะคะ คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฝั่งนี้กันก่อนนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ จากที่ครูฝนสอนไปแล้วว่าเราจะต้องบวกจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักของเราก็ตรงกันแล้วนะคะ เราก็สามารถบวกได้เลยนะคะ 4 บวก 5 ได้เท่าไหร่นะคะครูฝนสอนแล้วว่าให้เอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจนะคะ เอา 5 ไว้ในใจบวกขึ้นยกขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ มานับพร้อมกันนะคะ 5 แล้ว 6 7 8 9 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 4 บวก 5 ก็ได้ 9 นะคะ เครื่องหมายบวกก็ต้องตามลงมาเหมือนเดิมนะลูกนะ ต่อมาค่ะ บวกในหลัก 10 นะคะ4 บวก 40 บวก 30 ก็ได้ 70 นั่นเองค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะเอา 44 บวก 35 เท่ากับ 79 เอ้ย 70 บวก 9 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองเอา 70 บวก 9 ดูค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ เอา 70 ไว้ในใจแล้วชูทั้งหมด 9 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันนะคะ 70 แล้ว 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 44 บวก 35 ก็ได้ 79 นั่นเองนะคะ เด็กๆ เวลาตอบนะคะ เราต้องยกคำถามที่เขาถามนะคะมาด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาเขียนตอบก็เขียนตอบตอบ แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือหนูดีมีเงินทั้งหมด 79 แล้วใส่หน่วยคือบาทด้วยนะคะ เวลาตอบก็คือตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นวิธีการบวกในแนวตั้งนะคะก็ครูฝนก็จะเอาโจทย์เดิมนะคะยกมาเลยก็คือหนูดีมีเงิน44บาทนะคะคุณพ่อให้มาอีก35บาทนั่นเองค่ะประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะเหมือนเดิม44บวก35นะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆมาดูวิธีการบวกในแนวตั้งกันค่ะ เรานะคะก็จะนำ44บาทมาตั้งก่อนนะคะหลัก10อยู่ส่วนหลัก10หลักหน่วยอยู่ส่วนหลักหน่วยนะคะต่อมาค่ะคุณพ่อให้อีก35บาทนะคะก็ยกเลข35ของเรามานั่นเองค่ะวางให้ตรงหลักนะคะทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วย เมื่อเลขตรงกันแล้วนะคะเราก็สามารถบวกได้เลยนะคะซึ่งเราจะบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะซึ่ง4บวก5ได้เท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆเอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจและชูเลข4ขึ้นมานะคะ4นิ้วนะคะเอา5นะคะ5แล้ว6 7 8 9นั่นเองค่ะดังนั้น4บวก5ก็ได้9นะคะ ต่อมาค่ะบวกในหลัก10นะคะคือ4บวก3นะคะเด็กๆมาดูกันค่ะเอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจซึ่งนั่นก็คือเลข4ใช่ไหมคะแล้วให้เด็กๆชูขึ้นมา3นิ้วนั่นเองค่ะ4แล้ว5 6 7นั่นเองค่ะดังนั้น4บวก3ก็ต้องเท่ากับ7นะคะ วิธีตอบก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำคำถามที่เขาถามนะคะยกลงมาด้วยแล้วก็ต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆหลังจากที่เรานะคะได้เรียนไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะซึ่งแบบฝึกหัดของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่80กับ81นะคะให้เด็กๆเปิดไปพร้อมกับครูฝนเลยนะคะ นี่นะคะแบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าที่80นะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะครูฝนก็จะพานักเรียนทำเป็นตัวอย่างสักข้อ2ข้อนะคะส่วนที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะคะมาดูข้อที่1ค่ะเขาบอกว่าให้หาผลบวกในแนวตั้งและเขียนผลบวกนะคะ เขาก็จะกำหนดเลขมาให้แล้วในแต่ละหลักเด็กๆเห็นใช่ไหมคะเราก็จะมาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่ง4บวก3ได้เท่าไหร่นะคะเด็กๆก็เอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจนะคะซึ่งก็คือเลข4แล้วชูขึ้นมา3นิ้วนะคะ4แล้ว5 6 7นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะ4บวก3ก็ได้7ค่ะ ต่อไปนะคะบวกในหลัก10นะคะ2บวกกับ5นั่นเองค่ะ เอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว5แล้วก็6 7นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเด็กๆ 24 บวก 53 ได้เท่าไหร่คะ 77 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทำนะคะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อที่ครูฝนจะพานักเรียนทำค่ะ ซึ่งก็คือการเขียนผลบวกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถบวกได้เลย เพราะว่าเขากำหนดโจทย์มาให้แล้วนะคะมาดูตัวอย่าง 5 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ ก็เอามาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจนะคะ ซึ่งก็คือเลข 5 แล้วเด็กๆชูขึ้นมา 2 นิ้วนะคะ 5 แล้ว 6 7 นั่นเองค่ะ 5 บวก 2 ก็ได้ 7 นะคะ เลขนะคะ หลักหน่วยบวกกันเลขข้างล่างก็จะต้องตรงกันนะคะ เด็กๆต่อมาค่ะบวกกันในหลัก 10 นะคะ 4 บวก 4 ก็ได้ 8 นะคะ ครูฝนเด็กๆสังเกตไหมคะ ครูฝนจะเขียนเลขให้ตรงกันนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ส่วนหน้าที่ 81 นะคะ ตัวอย่างครูฝนจะพานักเรียนทำ1ข้อนะคะ ซึ่งก็คือข้อ 1 เขากำหนดโจทย์มาให้ว่า 84 บวก 3 ได้เท่าไหร่นะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับครูฝนนะคะ ครูฝนก็จะยกโจทย์มาเลยก็คือ 84 ใช่ไหมคะ บวกกับ 3 เท่ากับ เราก็จะมาแยกในหลัก 10 ก่อนนะคะ ซึ่งก็คือเลข 8 นะคะ 8 ของเราอยู่ในหลัก 10 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 80 นะคะ 4 ของเราอยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 นะคะ ส่วน 3 นะคะ อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3 เหมือนเดิมนะคะ ส่วนบรรทัดต่อมานะคะ เด็กๆเราก็จะจัดกลุ่มนะคะ กลุ่มที่มีหลักเหมือนกันนั่นก็คือ 4 กับ 3 นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีหลักหน่วยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ 80 ของครูฝนก็จะยกลงมาเหมือนเดิมนะคะ 4 บวก 3 นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมวงเล็บนะคะ เพื่อจัดกลุ่มนั่นเองค่ะต่อมานะคะ เราก็จะทำการบวกในวงเล็บก่อนนะคะ ซึ่งหลัก 10 ของเราก็จะเอาลงมาเหมือนเดิมนะคะ บวกในวงเล็บนะคะ 4 บวก 3 ได้ 7 ครูฝนขอไปเร็วๆเลยนะคะ ต่อมานะคะบรรทัดสุดท้ายก็คือสามารถเอา 80 บวกกับ 7 ได้เลย เพราะว่าสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็ได้ 87 นั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เด็กๆไปฝึกทำกันด้วยนะคะ และแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายของเรานะคะ คือข้อ 4 นะคะ ก็คือให้เด็กๆหาผลบวกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถนำสมุดทดหรือว่าเศษกระดาษมาสามารถตั้งบวกแนวตั้งได้เลยนะคะ ซึ่งครูฝนจะขออนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ การบวกนั่นเองค่ะครูฝนจะขออนุญาตบวกในแนวตั้งให้เด็กๆดูนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อที่ 1 ก็คือ 24 บวกเท่าไหร่คะเด็กๆ บวก 4 นั่นเองนะคะครูฝนก็จะบวกในแนวตั้งเลยครูฝนหาเศษกระดาษมาได้แล้วนะคะ หลักหน่วยจะต้องตรงกับหลักหน่วยนะคะเรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะ 4 บวก 4 ก็ได้ 8 นะคะ 2 ไม่มีตัวบวกแล้วก็ดึงลงมา ดังนั้น 24 บวก 4 ก็ได้ 28ครูฝนก็จะนำค่านะคะ ลงมาเขียนในช่องนี้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะเด็กๆก็นำกระดาษทดเหมือนครูฝนก็ได้นะคะ แล้วก็มาหาคำตอบแล้วค่อยได้คำตอบแล้วก็นำมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูฝนสั่งด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะหมั่นล้างมือล้างเจลใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ